สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทางโรงพิมพ์ BPK Printing ของเรานะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับงานซองจดหมายซองเอกสารกันค่ะ โดยทั่วไปนะคะ งานซองจดหมายหรือว่างานซองเอกสารเนี่ยจะมีไว้เพื่อใส่จดหมายหรือเอกสารเพื่อส่งต่อให้กับผู้อื่นค่ะ การทำซองจดหมายหรือว่าซองเอกสารนะคะ จะมีทั้งทำอย่างประหยัดพิมพ์สีเดียวหรือว่าสองสีค่ะ ซองจดหมายนะคะ หรือว่าซองเอกสารเนี่ยสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการโฆษณาทางหนึ่งเลยค่ะ สามารถบรรจุภาพสินค้าบริการหรือคำโฆษณาได้ค่ะ และยังสามารถจัดพิมพ์แบบสอดสีทั้งสองข้างของซอง หากออกแบบให้ดูสวยงามแปลกตา ก็ย่อมเป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่องค์กร สินค้าและบริการนั้นๆค่ะ และซองจดหมายหรือว่าซองเอกสารนะคะ มีใช้เป็นประจำ ไม่ใช่ใช้เพื่อการส่งเสริมการขายเฉพาะ แต่ควรมีรูปแบบหรือในแนวทางเดียวกันกับเอกสารอื่น ๆ ขององค์กร เช่นนามบัตรหรือว่าหัวจดหมายค่ะ และทางโรงพิมพ์ BPK Printing ของเรานะคะ ยังรับทำรับพิมพ์ซองจดหมายและซองเอกสารทุกชนิดค่ะ ระบบที่ใช้ในการผลิตนะคะ เราจะใช้ระบบ Offset ในการผลิตค่ะ กระดาษที่ใช้ในการผลิตนะคะ งานพิมพ์ซองจดหมาย เราจะใช้กระดาษปอนด์ขาว 100 แกรมค่ะ ส่วนงานพิมพ์ซองใส่เอกสารนะคะ เราจะใช้กระดาษคราฟสีน้ำตาลหรือว่าสีขาว ความหนา 110 แกรมหรือ 125 แกรมค่ะ และยังสามารถใช้กระดาษอาร์ตหรือว่ากระดาษแฟนซีได้แล้วแต่การออกแบบค่ะ กระดาษแฟนซีนะคะ คือกระดาษที่มีเนื้อหรือผิวสัมผัสพิเศษค่ะ เทคนิคการพิมพ์พิเศษนะคะ เราสามารถเคลือบ spot UV ปั๊มนูน ปั๊มทองหรือฟิล์ม แล้วก็ฟอยล์สีต่างๆ ให้กับลูกค้าได้ด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจจะผลิตซองจดหมายหรือว่าซองเอกสารกับทางเรา ทุกคนสามารถทักสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดหรือเข้าไปชมตัวอย่างได้ที่เว็บไซต์และ Facebook ของเราได้เลยค่ะ และเราขอฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตาม TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่น ๆ ของเรา เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดี ๆ ของงานพิมพ์ที่น่าสนใจในวิดีโอต่อ ๆ ไป อย่าลืมนะคะ มาที่เดียวได้ครบจบทุกงาน ต้องโรงพิมพ์ BPK Printing เท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ